บทที่ 634 555 นั่นแหละเอาเลย แบบนี้แหละ ทุบตีมันให้ตาย ฉินเซี่ยวเทียนตะโกนอย่างตื่นเต้นเมื่อเห็นสิ่งนี้ เฉินผิงจ้องไปที่ราชาวัชระทั้งสี่ที่อยู่ตรงหน้า พลางคิดว่าถ้าเขามีอาวุธดีๆในเวลานี้มันจะง่ายกว่าที่จะจัดการกับคนสี่คนนี้ เฉินผิงตัดสินใจว่าถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องค้นหาอาวุธดีๆสักชิ้น ไม่เช่นนั้นเขาจะทำอะไรไม่ได้เมื่อเผชิญหน้ากับปรมาจารย์บูเช่น ราชาวัชระทั้งสี่นี้ ใช้มือของนายเป็นดาบใช้ความแข็งแกร่งของตัวเองเป็นดาบ รวมดาบมนุษย์เข้าด้วยกันและตัดโลกด้วยกำลัง เมื่อเฉินผิงรู้สึกหงุดหงิดที่เขาไม่มีอาวุธและไม่สามารถจัดการกับราชาทั้งสี่ได้ ทันใดนั้นเสียงที่คุ้นเคยก็ดังขึ้น เฉินผิงหันกลับไปอย่างเร่งรีบและพบว่าคนที่มาคือหลงอู่ หลงอู่กำลังมองดูเขาแต่ดูเหมือนเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะช่วย ใช้มือเป็นดาบงั้นเหรอ เฉินผิงไตร่ตรองคำพูดของหลงอู่อย่างรอบคอบ และไม่เข้าใจว่าหลงอู่พูดอะไร ตอนนี้ร่างกายของนายแข็งกว่าเหล็ก ทำให้มือของตัวเองกลายเป็นมีดขนาดใหญ่ ซึ่งยากมากที่ดาบที่ทำจากวัสดุใดๆจะเทียบเท่าเพียงแต่นายยังไม่รู้ว่าจะใช้มันอย่างไรเท่านั้นเอง หลงอู่พูดกับเฉินผิง เมื่อตั้งใจฟังคำพูดของหลงอู่อย่างตั้งใจ เฉินผิงได้ยินสิ่งนี้เขาก็เข้าใจทันทีและเขาก็ดีใจมาก เมื่อฉินเซี่ยวเทียนเห็นการปรากฏตัวอย่างกระทันหันของหลงอู่ใบหน้าของเขาก็เย็นชา แกเป็นใครถ้าไม่อยากตายก็ไสหัวไปจากฉันซะ หลงอู่ไม่ได้ปฏิเสธแต่มองไปที่เฉินผิงแวบหนึ่งแล้วหันหลังกลับและจากไปและในพริบตาก็ไม่มีร่องรอยของหลงอู่เลย เฉินผิงค่อยๆยื่นมือขวาออกช้าๆดวงตาของเขาดั่งคบเพลิงดูเหมือนว่าเขาจะเข้าใจคำพูดของหลงอู่ได้มาก ใช้มือของฉันเป็นดาบใช้ความแข็งแกร่งของฉันเหมือนดาบ เฉินผิงพึมพำกับตัวเองและพลังปราณในตันเถียนก็รุมล้อมมือขวาของเขาทันที มือขวาของเฉินผิงเริ่มส่องแสงจางๆและในที่สุดแสงสีทองก็ปรากฏขึ้น เห็นได้ชัดเจนว่าแขนทั้งหมดของเฉินผิงดูเหมือนจะกลายเป็นดาบสีทอง พวกแกยังทำอะไรอยู่ ฆ่าเขาซะ เมื่อเห็นเช่นนี้ฉินเซี่ยวเทียนก็รีบตะโกนใส่ราชาทั้งสี่ ผู้นำหนึ่งในสี่พุ่งออกไปและต่อยเฉินผิง ทันใดนั้นเสียงหมัดทะลุผ่านอากาศก็ดังขึ้นราวกับว่าอากาศถูกแยกออกจากกัน เฉินผิงมองไปที่หมัดที่มาจากผู้นำพร้อมกับรอยยิ้มจางๆบนริมฝีปากของเขา เมื่อหมัดของอีกฝ่ายมาตรงหน้าเขา เฉินผิงก็เหวี่ยงดาบมือของเขาลงฉับพลัน ฟืหลังจากเสียงที่คมชัดแขนของผู้นำก็ถูกตัดออกโดยตรงแล้วกระเด็นออกไป เลือดไหลออกมาจากแขนที่ขาดของเขาและเฉินผิงก็ถือโอกาสเตะซ้ำอีกรอบจนอีกฝ่ายปลิวออกไป ชี่กงกายเหล็กงั้นเหรอไม่มีอะไรมากไปกว่านั้น เฉินผิงฟันแขนของผู้นำราชาทั้งสี่ออกด้วยการฟาดเพียงครั้งเดียว ทำให้เขามั่นใจในทันที เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไร ฉินเซี่ยวเทียนมองไปที่แขนที่ขาดหายไปของชายหัวหน้าด้วยสีหน้าไม่เชื่อ คือต้องรู้ว่าชี่กงที่แข็งแกร่งที่ฝึกฝนโดยราชาทั้งสี่นี้ ควบคู่ไปกับการเปลี่ยนแปลงของตระกูลฉิน แม้ว่าจะไม่มีโชคกระสุนก็ไม่สามารถทำลายร่างของราชาทั้งสี่ได้ แต่เฉินผิงก็ตัดแขนของอีกฝ่ายด้วยมีดมือโดยไม่คาดคิด ความแข็งแกร่งของเฉินผิงเกินจินตนาการของฉินเซี่ยวเทียนซึ่งทำให้ใบหน้าของฉินเซี่ยวเทียนดูแย่มาก ตั้งค่าค่ายกลสังหาร ฉินเซี่ยวเทียนคำรามด้วยสีหน้าดุร้าย หลังจากได้ยินคำสั่งของฉินเซี่ยวเทียน ราชาวัชระทั้งสี่ก็ยืนเคียงข้างกัน แม้แต่คนที่สูญเสียแขนไปที่ยังเลือดออกอย่างต่อเนื่องในขณะนี้แต่เขาก็ไม่สนใจ เห็นเพียงราชาวัชระทั้งสี่ชกพร้อมกัน กระแทกหมัดขึ้นไปบนอากาศและรู้สึกว่าพื้นที่ทั้งหมดเริ่มสั่นไหว 1 หมัด 2 หมัด 3 หมัด หลังจากชก 8 ครั้งในอากาศฉากแปลกๆก็ปรากฏขึ้นกลางอากาศหมัดขนาดใหญ่ควบแน่นช้าๆตามด้วยหมัดอีกหนึ่งเกิดแสงพวยพุ่งจากด้านบน บทที่ 635 หมัดขนาดใหญ่นี้เกิดขึ้นจากการควบแน่นพลังงานของวัชระทั้งสี่ เมื่อครู่นี้พวกเขาชกขึ้นไปบนอากาศพวกเขาไม่ได้ชกเล่นๆแต่มุ่งความสนใจไปที่พลังงานของพวกเขาบนอากาศ และในที่สุดก็รวบรวมมันไว้ในหมัดใหญ่นี้ คลื่นพลังงานมหาศาลล้นออกมาจากหมัดขนาดใหญ่ จากนั้นหมัดขนาดใหญ่ก็กวาดไปทางเฉินผิงทันที ลมที่เกิดจากหมัดนี้เหมือนกับลมแรงในระดับที่ 10 ส่งเสียงหวีดหวิวและส่งทรายและหินปลิวว่อนไปทุกทิศทาง ถึงขนาดฉินเซี่ยวเทียนยังตกใจมากจนไม่สามารถลืมตาได้ และรีบก้าวถอยหลังด้วยใบหน้าที่ภาคภูมิใจ เฉินผิงขอฉันดูหน่อยว่าแกจะรอดจากหมัดนี้ได้ไหม เฉินผิงหรี่ตาลงและจ้องมองหมัดตกลงมาจากท้องฟ้าเขาค่อยๆยกมือขวาขึ้นและเหวี่ยงมันลงบนพื้นทันที ตูม ในขณะที่เฉินผิงผลักอย่างแรงรอยแตกก็ปรากฏขึ้นบนพื้นผิวถนนแข็ง เช่นใยแมงมุมบริเวณใต้เท้าก็เริ่มร้าวในทุกทิศทาง รอยแตกนั้นใหญ่ขึ้นเรื่อยๆและในที่สุดก็เท่าฝ่ามือและยังสามารถยื่นเข้าไปข้างในได้ เมื่อมองดูรอยแตกบนพื้นสีหน้าของฉินเซี่ยวเทียนก็เปลี่ยนสีทันที จังหวะนี้ทำให้พื้นเป็นแบบนี้เฉินผิงจะแข็งแกร่งขนาดไหน ก่อนที่ฉินเซี่ยวเทียนจะทันโต้ตอบก็เกิดเสียงดังก้องขึ้นและเฉินผิงก็กระโดดขึ้นและปะทะอย่างรุนแรงกับหมัดยักษ์ที่ตกลงมาจากท้องฟ้าอีกทีด้วยกำปั้นของเขา แสงสีทองแวววาวส่องประกายและหมัดขนาดใหญ่ก็พังทลายลงภายใต้การโจมตีของเฉินผิงและในที่สุดก็กลายเป็นกลุ่มเมฆและควันแล้วถูกลมพัดปลิวหายไป เมื่อเห็นฉากนี้สี่ราชาวัชระก็ไม่เต็มใจที่จะยอมแพ้ดังนั้นพวกเขาจึงเหวี่ยงหมัดขึ้นไปในอากาศอีกครั้งและในไม่ช้าหมัดใหญ่ก็ก่อตัวควบแน่นอีกครั้ง เฉินผิงเพิ่งโจมตีอย่างแรงและพลังในร่างกายเกือบจะหมดแล้วเช่นกันแต่ทันทีที่เขาตั้งหลักได้เขาก็ถูกหมัดอีกครั้ง เฉินผิงเงยหน้าขึ้นและในชั่วพริบตาหมัดอันใหญ่ก็ตกลงบนหัวของเขาโดยตรง เฉินผิงกัดฟันและพยายามอย่างเต็มที่เพื่อต้านทานหมัดด้วยร่างกายที่แข็งแกร่งของเขา บูม หลังจากเสียงดังก็เกิดการระเบิดอย่างรุนแรงราวกับระเบิดที่ตกลงมาจากเครื่องบินรบ คลื่นกระแทกทำให้ฉินเซี่ยวเทียนที่อยู่ไม่ไกลรู้สึกถึงคลื่นสั่นสะเทือนและมีก้อนหินขนาดหลายสิบกิโลกรัมถูกพัดไปทุกที่ พื้นผิวถนนที่แข็งกระด้างถูกถล่มโดยตรงด้วยหลุมขนาดใหญ่หลายเมตรและเฉินผิงยืนอยู่ตรงกลางหลุมขนาดใหญ่เสื้อผ้าของเขาถูกเป่าขาดเป็นชิ้นๆเหลือกางเกงในตัวเดียวเผยให้เห็นผิวสีแทนของเขา เมื่อเห็นสิ่งนี้ฉินเซี่ยวเทียนก็รีบวิ่งไปที่ขอบหลุมเขาต้องการดูว่าเฉินผิงถูกหมัดทุบจนขี้แตกหรือเปล่า แต่เมื่อเขาเห็นเฉินผิงยืนอยู่ตรงกลางหลุมนอกเหนือจากเสื้อผ้าที่ขาดวิ่นและกางเกงในตัวเดียวแล้ว ร่างกายของเขาก็ไม่มีอะไรผิดปกติ ไม่มีรอยขีดข่วนแม้แต่น้อยซึ่งทำให้ฉินเซี่ยวเทียนตกตะลึงอึ้งค้าง เฉินผิงมองดูอีกฝ่ายด้วยท่าทางเขินอายเล็กน้อยและในใจก็แอบดีใจ ร่างกายของเขามีพลังมากกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก ไม่น่าแปลกใจเลยที่ผู้ฝึกฝนที่มีความแข็งแกร่งอย่างหลงอู่ต้องการได้รับยาปรับปรุงร่างกาย และยังต้องผ่านขั้นตอนของอุปสรรคปัญหามากมาย เฉินผิงเงยหน้าขึ้นอย่างช้าๆ โดยไม่สนใจรูปลักษณ์ที่โป๊ในปัจจุบันของเขาโดยสิ้นเชิง และยิ้มให้ฉินเซี่ยวเทียนปากของเขาเต็มไปด้วยฟันขาวที่ชัดเจน ซึ่งเกือบจะทำให้ฉินเซี่ยวเทียนโกรธจนตาย ขยะแขยงพวกแกมันขยะแขยงทุบตีมันต่อไปจนตาย ฉินเซี่ยวเทียนคำรามด้วยความโกรธ และราชาทั้งสี่ก็ทำได้เพียงรวบรวมกำลังอีกครั้งและระเบิดออกไปในอากาศ ดังกึกก้อง หมัดใหญ่ตกลงมาจากท้องฟ้าอีกครั้ง เฉินผิงยังยืนตัวตรงกลางหลุมรับแรงกระแทกอันดังสนั่น เมื่อหมัดยักษ์ฟาดใส่เฉินผิงไม่เพียงแต่เขาไม่รู้สึกเจ็บปวดใดๆ แต่ในทางกลับกันเขายังรู้สึกสบายใจมาก ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายจะทำลายร่างกายที่เย็นสบายของเขาไม่ได้ด้วยซ้ำ บทที่ 636 หลุมถูกถล่มด้วยแรงมหาศาลและลึกลงไปอีกเล็กน้อย หลังจากฝุ่นผงกระจายไปฉินเซี่ยวเทียนซึ่งยืนอยู่บนขอบหลุมยังเห็นเฉินผิงยืนอยู่ตรงกลางเหมือนเดิม มองดูตัวเองด้วยความดูถูกในสายตาของเขา เชี่ย ฉินเซี่ยวเทียนแทบคลั่ง พวกแกมันน่าขยะแขยงกันหมดเลยไม่กินข้าวหรือไงเรี่ยวแรงไปไหนหมด ใช้กำลังทั้งหมดออกมาให้ฉัน ฉินเซี่ยวเทียนคำรามและราชาทั้งสี่ก็อยู่ภายใต้คำสั่งของฉินเซี่ยวเทียน เขายังคงต่อยออกไปในอากาศต่อไป ในไม่ช้าวัชระทั้งสี่แต่ละคนก็ถูกปกคลุมไปด้วยเหงื่อและพลังงานในร่างกายของพวกเขาก็แทบจะหมดลง ทุกครั้งที่หมัดขนาดยักษ์ควบแน่น พวกเขาก็อ่อนแอลงเรื่อยๆ ฉินเซี่ยวเทียนผู้ชายสี่คนที่คุณพามาด้วยไม่ได้กินข้าวเหรอ เฉินผิงถามฉินเซี่ยวเทียนด้วยสีหน้าเยาะเย้ยในหลุม ฉินเซี่ยวเทียนโกรธมากเมื่อเขากำลังจะสั่งให้ราชาทั้งสี่ลงมือเขาพบว่าทั้งสี่คนล้มลงกับพื้นแล้ว ทั้งสี่คนล้วนเป็นหุ่นเชิดและเชื่อฟังคำพูดของฉินเซี่ยวเทียน จนกว่าพลังงานของพวกเขาจะหมดลงและพวกเขาก็เสียชีวิตด้วยความเหนื่อยล้า เมื่อฉินเซี่ยวเทียนเห็นว่าราชาทั้งสี่ตายแล้วเขาก็ค่อยๆสัมผัสได้และความตื่นตระหนกเริ่มแวบขึ้นมาในดวงตาของเขา ราชาทั้งสี่เป็นไพ่เด็ดของตระกูลฉิน และตอนนี้พวกเขาก็หมดแรงจนตายโดย ฉินเซี่ยวเทียนถ้าพี่ชายของเขารู้เรื่องนี้อีกฝ่ายจะไม่ไว้ชีวิตเขาอย่างแน่นอน ในเวลานี้ฉินเซี่ยวเทียนเพิ่งจะเสียใจเขาน่าจะรู้มานานแล้วว่าความแข็งแกร่งของราชาทั้งสี่ไม่สามารถทำอะไรเฉินผิงได้แต่ในเวลานั้นเขาถูกกระตุ้นมากจนทำให้เขาหน้ามืด ดังนั้นเขาจึงออกคำสั่งราชาทั้งสี่อย่างสิ้นหวัง เมื่อลงมือจนหมดแรงสุดท้ายก็ตายกันหมด ในขณะนี้เฉินผิงซึ่งอยู่ในหลุมเห็นว่าไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆจึงกระโดดขึ้นมาจากหลุมโดยตรง เมื่อเขาเห็นราชาทั้งสี่นอนตายอยู่บนพื้น เขาก็อดหัวเราะไม่ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าฉันก็แค่อยากให้สี่คนนี้มาเป็นคู่ซ้อมให้ฉัน แต่ทำไมพวกเขาถึงตายแบบนี้ล่ะ ที่เขาตายเพราะหมดแรงใช่ไหม การเยาะเย้ยของเฉินผิงทำให้ฉินเซี่ยวเทียนสั่นไปทั้งตัวเขากดมือบนเอวและมีดาบอ่อนปรากฏขึ้นในมือของเขา เฉินผิงวันนี้ฉันจะฆ่าแกแน่นอน ฉินเซี่ยวเทียนพูดดาบอ่อนๆในมือของเขาก็สั่นวิบวับและกลายเป็นเงาดาบจำนวนนับไม่ถ้วนในทันที ปกคลุมเฉินผิงโดยตรง เฟียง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  หลังจากเสียงโลหะชนกันฉินเซี่ยวเทียนก็รีบถอยหลังไปสองก้าวมือที่ถือดาบเริ่มสั่นเล็กน้อย และเขารู้สึกเจ็บแปลบสะท้อนถึงภายใน เมื่อเขามองดูดาบอ่อนของเขาอีกครั้ง เขาพบว่าดาบอ่อนซึ่งมีเหล็กกล้าเนื้อดีมีช่องว่างเล็กๆที่ช่องว่างดาบเริ่มบิ่นและกลายเป็นร่องนับไม่ถ้วน แม้ว่าดาบของคุณจะดีแต่ก็ไม่ดีเท่าดาบมือของฉัน เฉินผิงมองที่มือขวาของเขาและพูดด้วยความตื่นเต้นอย่างมากบนใบหน้า ฉินเซี่ยวเทียนโยนด้ามดาบในมือของเขาทิ้งไปและมองดูเฉินผิงด้วยความโกรธในดวงตา อย่างไรก็ตามเขาไม่ได้ดำเนินการใดๆต่อเฉินผิงเพราะเขารู้ว่าเขาไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเฉินผิง ในเมื่อคุณไม่ลงมือก็ถึงตาฉันแล้ว เมื่อเห็นว่าฉินเซี่ยวเทียนไม่กล้าลงมือ เฉินผิงก็กระโดดขึ้น มือขวาของเฉินผิงขยับเบาๆในอากาศและแสงดาบที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็กระพริบออกมา แสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวทำให้เกิดพายุที่ไม่มีที่สิ้นสุด ก่อนที่แสงดาบนี้จะไปถึงฉินเซี่ยวเทียนเฉินผิงก็ฟาดดาบออกไปอีกเล่มหนึ่งแยกออกเป็นเงา ดาบหลายสิบเล่มถูกฟาดติดต่อกันและท้องฟ้าก็เริ่มเปลี่ยนสี แสงดาบหลายสิบดวงห่อหุ้มฉินเซี่ยวเทียนไม่ว่าฉินเซี่ยวเทียนจะซ่อนตัวอย่างไรก็ไม่สามารถหลบหนีได้ อย่างไรก็ตามฉินเซี่ยวเทียนไม่ได้ซ่อนเขาเตรียมที่จะตายแล้วและหลับตาลงเล็กน้อย